สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ที่ค่าตัวไม่แพงราคาเบาหวิวที่ใครๆก็สามารถซื้อได้เนาะ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์ก เป็นบอนสีที่น่าสะสมมาก เป็นบอนสีเก่าแก่ในรั้วในวังแต่ปัจจุบันอยู่ตามบ้านเรือนประชาชนไปหมดแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันมีเยอะมีมากมีมาแล้วก็ราคาเบาหวิวราคาจับต้องได้ ใครๆก็สามารถซื้อมาปลูกได้ ถามก็จะมีเกือบทุกบ้านเนาะเจ้ากรุงไกเซอร์ ส่วนเจ้ากรุงเดนมาร์กของบ้านส้มตำบ้านนาก็ยังมีหลอดเดียวอยู่ค่ะ ก็ซื้อมาเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ออกใบเดี๋ยวถ้ามันออกใบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของก้านเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ก้านก็จะสีออกเข้มๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวหลังจากที่เจ้ากรุงเดนมาร์ก ออกใบออกหลอดมาเดี๋ยวเราก็จะค่อยไปดูเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เนาะว่า <laughs> มันจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กจริงหรือเปล่าเนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ เวลาเราซื้อมาแล้วก็ เขาบอกว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กแล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กไปก่อนเนาะ ใบเจ้ากรุงเดนมาร์กหรือว่าอะไรออกมาแล้วก็เป็นอะไรก็ช่างมันเนาะ เพราะว่าเราเน้นปลูกประดับเราไม่ได้เน้นขายเนาะ มีเยอะค่อยต่อยอดเอา การซื้อขายเจ้ากรุงไกเซอร์ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับฟอร์มแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ในเขตของแต่ละพื้นที่นะคะ ว่าเขาจะขายกันที่ราคาเท่าไหร่เนาะ ราคาก็มีขึ้นมีลงอยู่กับการตลาดเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งธรรมดาที่ของก็มีขึ้นมีลงก็เหมือนกับผักปลาเงี้ย บางทีก็ขึ้นสูง บางทีก็ลดลงก็ แล้วแต่ราคาเนาะ ส่วนใหญ่ส้มตำบ้านนาก็จะชอบไปเจอของแพงแล้วก็ซื้อแล้วก็ หิ้วไปแล้วก็จะไปเจอของถูก ส้มตำบ้านนาก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่เนาะ เวลาซื้อก็เดินเดินดูไปก่อนก็ได้นะคะ ยังไม่ต้องใจร้อนรีบซื้อก็ได้เนาะ ความใจร้อนจะทำให้เราได้ของแพง คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของส้มตำบ้านนาค่ะ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดส้มตำบ้านนาก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ